ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ทั้ง 16,300 ท่านของผมแล้วในเวลานี้นะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการวัตถุมงคลทุกอย่างของช่องเรานะครับ เบรกสำคัญในช่วงเวลาค่ำคืนทำไมผมถึงยังรีวิวอยู่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของ FC หลายท่านนะครับ จึงสามารถที่จะให้รับชมวิดีโอนะครับในช่วงดึกได้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอที่จัดทำในครั้งนี้ก็เป็นเหรียญสำคัญในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นเหรียญมหามงคลมากๆเป็นเหรียญร้อยใจปวงประชานะครับ รวมกันมาบริจาคโลหิตเหรียญ6รอบร้อยใจปวงประชา รวมกันมาบริจาคโลหิตในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์สูทนะครับ ทรงปิ่นภักดิ์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชปรนะครับ ภายในซุ้มนี้นะครับ เป็นซุ้มโค้งนะครับ ลายกนกนะครับ ซุ้มโค้งลายกนกขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านล่างก็มีลายกนกนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญที่สุดยอดเข้มขลังมากๆ พระองค์ท่านก็คือ มีตราสัญลักษณ์นะครับ ประจำพระองค์อยู่ที่ด้านบนนะครับจารึกข้อความ6รอบในหลวงร้อยใจปวงประชา รวมใจมาบริจาคโลหิต 1 มกราคม 2541 ถึง 31 มกราคม 2541 มีตรามีนกวายุภักษ์อยู่ที่ด้านล่างนะครับ แสงเห็นว่าเป็นบล็อกกองกระสาบนะครับ FC เห็นไหมครับที่ด้านมุมขวาของเหรียญนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นสุดยอดแห่งเหรียญนิยม ถ้าผมขยายชมตราด้านล่างนี้เป็นตราสภากาชาดไทยนะครับ เป็นรูปหยดน้ำมีแผนที่ประเทศไทยและมีกาชาดเครื่องหมายบวกนะครับ อยู่ในแผนที่ประเทศไทยนะครับ สุดยอดเข้มขลังและคมชัดในพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 และเป็นเหรียญสำคัญมากๆ อีกหนึ่งรายการเหรียญนี้มีความหนาพอสมควร ขออนุญาตหมุนให้ชมด้านหน้าพระบรมรูปอีกครั้งหนึ่ง จัดสร้างด้วยโลหะทองแดงที่สวยเข้มขลังคมชัด ด้วยพระบารมีแม้หมุนไปตรงรอบเหรียญนะครับ ก็เห็นความงดงามเข้มขลังด้วยพระบารมีที่ชัดเจนมากๆนะครับเหรียญนี้ผมไม่ได้แต่งไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างแต่อย่างใด เป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังในองค์ในตัวของเหรียญอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญอีกหนึ่งรายการที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ และเหรียญรายการนี้ขอเรียน FC ว่าผมมี1เหรียญเท่านั้นนะครับ6รอบในหลวงร้อยใจปวงประชารวมกันมาบริจาค รวมใจมาบริจาคโลหิต 1 มกราคม 2541 ถึง 31 มกราคม 2542 บล็อกกองกระสาบนะครับ สุดยอดเข้มขลังแห่งวัตถุมงคลนะครับที่นิยมมากๆนะครับ ด้วยพระบารมีพระองค์ท่านนะครับ